ผมเคยได้ยินคำพูด ที่เขาพูดกันว่าคนไทยอ่านหนังสือไม่เกิน3บรรทัด ถ้าอ่านน้อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ดูไม่ละเอียดครับ อาจจะโดนหลอกได้ เดี๋ยวนี้หลอกกันง่ายๆครับ ทางไลน์ทางข้อความ ลิงก์แปลกๆที่ส่งมา มีทั้งแจกของฟรีๆ มีทั้งขายของถูกๆ แม้กระทั่งเพจการร้องเรียน อันนี้พอดี ผมมาเจอเพจนี้ครับในเฟซครับ แจ้งเบาะแสและร้องเรียนการทุจริตทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ต้องอ่านให้เยอะหน่อยครับ เขาบอกว่าได้รับการสนับสนุน ภาษาชาวบ้านอย่างเราก็คือเพจนี้จ่ายเงินให้ Facebook เราจึงเห็น ผมก็จะจิ้มเข้าไปดูเลยครับ ความคิดเห็นไม่ต้องห่วงครับ เยอะครับ บานเลยครับ เข้ามาเขียน ผมจิ้มเข้าไปดูครับ ถูกใจ 3,800 ติดตาม 5,100 คน กองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี วงเล็บตำรวจไซเบอร์นะครับ ภาพก็เป็นแบบนี้ครับ ข้างล่างจะมีคำว่าเกี่ยวกับครับ ผมกดคำว่าเกี่ยวกับ จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีคำว่าความโปร่งใสของเพจ ผมกดคำว่าดูทั้งหมด เพจนี้กำลังแสดงโฆษณาอยู่ ก็คือเขาจ่ายเงินให้ Facebook นั่นแหละครับ อย่างที่พูดไปที่แรก คนที่จัดการเพจนี้ เวียดนาม 1 ปารากวัย 1 บังคลาเทศ 8ไม่มีคนไทยเลยใช่ไหมครับ เพจนี้สร้างขึ้นเมื่อ 10 สิงหาคม 2020 ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ ผมอ่านไม่ออก 26 สิงหาคมปีเดียวกันครับ มาเป็นชื่อนี้ครับ 11 กันยายนปีเดียวกันครับ มาเป็นชื่อนี้ครับ 10 ตุลาคมปีเดียวกันมาเป็นชื่อนี้ครับ 7 ธันวาคม 2021 มาเป็นชื่อนี้ครับ 25 เมษายน 2024 มันยังไม่ถึง 10 วันนะครับ เปลี่ยนมาเป็นชื่อนี้นะครับ ไม่มีคนไทยเลยนะครับ เพจเก่าชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมอ่านไม่ออก ทีนี้ถ้าเป็นคุณ คุณจะแจ้งความไหมครับ เพจพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะให้ inbox ทั้งนั้น ให้ไลน์ด้วยซ้ำ ของตำรวจเขามีว่ายังไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตำรวจไซเบอร์รับแจ้งความทางเพจ Facebook หรือไม่
ไม่ครับ ตำรวจไซเบอร์ไม่รับแจ้งความทางเพจ Facebook โดยตรง ช่องทางการแจ้งความที่ถูกต้องมีดังนี้ เว็บไซต์ลิงก์ไปที่ thaipoliceonline.com ลิงก์ไปที่ thaipoliceonline.go.th โทรสายด่วน 191 สำหรับเหตุฉุกเฉิน ที่สถานีตำรวจท้องที่ ประชาชนสามารถไปแจ้งความได้ที่สถานีตำรวจทุกแห่งทั่วประเทศ เหตุผลที่ไม่รับแจ้งความทางเพจ Facebook ความปลอดภัยของข้อมูล การแจ้งความผ่านช่องทางออนไลน์มีความเสี่ยงต่อข้อมูลส่วนตัวรั่วไหล กระบวนการสืบสวนสอบสวน การแจ้งความผ่านเว็บไซต์ หรือที่สถานีตำรวจสะดวกต่อการรวบรวมหลักฐานและติดตามคดี ความผิดพลาด อาจเกิดข้อผิดพลาดในการสื่อสารหรือข้อมูลตกหล่น อย่างไรก็ตามตำรวจไซเบอร์มีเพจ Facebook อย่างเป็นทางการไว้สำหรับประชาสัมพันธ์ข่าวสาร คำเตือนภัยแจ้งเบาะแส และรับคำร้องเรียนต่างๆ เพจ Facebook อย่างเป็นทางการของตำรวจไซเบอร์มี 2 เพจดังนี้ กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบชสอท CCIB ลิงก์ไปที่ www.facebook.com ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมสถานีโทรทัศน์กองทัพบก ลิงก์ไปที่ www.facebook.com ประชาชนสามารถติดตามข่าวสารและสอบถามข้อมูลต่างๆ ผ่านเพจ Facebook เหล่านี้ได้ นอกจากนี้ตำรวจไซเบอร์ยังมีเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ไว้สำหรับให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แหล่งข้อมูลสำหรับประชาชนและช่องทางการติดต่อต่างๆ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของตำรวจไซเบอร์คือ ลิงก์ไปที่ c14.cip.go.th สรุป ตำรวจไซเบอร์ไม่รับแจ้งความทางเพจ Facebook โดยตรง ประชาชนสามารถแจ้งความได้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ไปที่ thaipoliceonline.com โทรสายด่วน 191 หรือที่สถานีตำรวจท้องที่ ตำรวจไซเบอร์มีเพจ Facebook และเว็บไซต์อย่างเป็นทางการสำหรับประชาสัมพันธ์ข่าวสาร รับคำร้องเรียน และให้ข้อมูลความรู้
ทีนี้เราจะมาดูนะครับ ลิงก์ของ Facebook ตำรวจไซเบอร์ ผู้ติดตาม 200,000 กว่าคนนะครับ ผมจะดูความโปร่งใสนะครับ กดคำว่าเกี่ยวกับ เพจนี้ไม่ได้แสดงโฆษณาครับ ไม่ได้จ่ายเงินให้มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะครับ สร้างเมื่อ 20 มกราคม 2021 ความโปร่งใสของเพจผมกดดูทั้งหมด ก็ไม่ได้แสดงโฆษณานะครับ เพจนี้ประเทศไทยครับ ใช้คนไทยครับ สร้างเมื่อกองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบชสทภาษาอังกฤษ CCIB นะครับ แล้วก็กรกฎาคมปี 2023 เปลี่ยนชื่อเป็นตำรวจไซเบอร์บช.สท.นะครับ ก็คนติดตามระดับแสนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตำรวจไซเบอร์ไม่รับแจ้งความนะครับ แต่ว่าจะมีลิงก์เท่านั้นนะครับ ที่จะแจ้งความได้ เขาดูถูกเราว่า ผมไม่ทราบนะครับว่าใครพูด คนไทยอ่านหนังสือน้อย ก็ถ้าอย่างนั้นเราก็คงต้องอ่านให้เยอะขึ้นนะครับ